เท่ห์ อุเทน ฟาดเขมรก๊อปปี้เพลง เท่ห์ อุเทนนักร้องชื่อดัง เหลืออดออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือด กรณีนักร้องเขมรรายหนึ่งก๊อปปี้ทำนองเพลงไป แล้วแปลงเป็นภาษาเขมร แล้วแอบอ้างว่าเป็นเพลงของตัวเองนานหลายปี จนมารู้ความจริงหลังนักร้องเขมรออกมาประกาศแบนเพลงของตัวเอง เพราะไม่พอใจกรณีไทยกัมพูชา มีปัญหาขัดแย้งระหว่างชายแดน เท่ห์ อุเทนกล่าวอย่างดุเดือดว่า พวกคุณมันด้อยจริงๆ ด้อยแม้กระทั่งเรื่องดนตรี ไม่มีปัญญาทำเพลง เอาเพลงของนักร้องไปใส่เนื้อเขมร ไม่ลงทุนแม้กระทั่งดนตรี เอาดนตรีไปดื้อๆด้วย หน้าด้านมาก อยากจะฝากถึงคนเขมรที่ฟังภาษาไทยออก ผมบอกได้เลยว่าเพลงรักนอกเวลา มันเป็นเพลงของผม ไม่ใช่เพลงของไอ้คนนี้ ถ้าอยากจะได้เขียนหนังสือมาขอก็ได้ เพราะว่าเรื่องลิขสิทธิ์คงจับพวกมึงไม่ได้หรอก เพราะประเทศพวกมึงไม่มีกฎหมาย ขณะที่ดังพันกรนักร้องชื่อดัง ก็ออกมาโพสต์ถึงนักร้องเขมรที่ประกาศแบบหน้าไม่อายว่า จะแบนเพลงของตัวเองที่ก๊อปเพลงไทย ระบุข้อความว่าตลกนักร้องเขมรประกาศแบนเพลงตัวเองที่ก๊อปทำนองเพลงไทย มันคิดว่าการก๊อปทำนองเพลงไหม เหมือนกับการอุดหนุนสินค้าไทยแน่เลย ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าประเทศนี้รู้หรือเปล่าว่า โลกนี้มีกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์ ตามสามัญสำนึกไม่มีใครประกาศว่าตัวเองทำผิด นอกจากจะไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นสิ่งที่ผิด คนประเทศนี้แปลกเกินไปจริงๆ